สวัสดีครับคำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นการแชร์ความรู้เกี่ยวกับแนวทางการเทรดนะครับไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินหรือว่าการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆควรตระหนักนะครับถึงความเสี่ยงที่มีโอกาสจะสูญเสียเงินนะครับทั้งหมดได้ในการเทรดนะครับและทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงประสบการณ์การเทรดของผมเองนะครับที่นำมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับนะเพื่อนๆสามารถฝึกฝนนะครับแล้วก็พัฒนารวมทั้งต่อยอดนะครับในแบบฉบับของคุณเองได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญครับนะครับความเสี่ยงในการลงทุนมีมากเพราะฉะนั้นควรศึกษานะครับหาความรู้นะครับก่อนที่จะลงทุนนะครับในการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับต้องมีความรู้ก่อนนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมโค้ชเจคุณเจนะครับในช่วงบ่ายนะครับวันนี้วางแผนการเทรดนะฮะทองคำกันนิดนึงนะครับเบื้องต้นตัวกราฟราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นมานะครับตอนนี้ทดสอบบริเวณแนวต้านนะครับนะ นะที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับนะก็เป็นโซนต้านนะครับหลักๆในตอนนี้นะฮะหนึ่งเก้าสองเจ็ดถึงหนึ่งเก้าสองแปดนะครับเมื่อไม่สามารถ break out นะครับขึ้นไปได้ตรงนี้ก็ย่อตัวลงมาตอนนี้เรามาดูกันว่าตัวกราฟเนี่ยนะครับมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับนะมี trend line นะครับ อันนี้เป็นกรอบ สิบห้า นาที สามสิบ นาทีนะครับนะมี trend line นะฮะขาลงบริเวณนี้ นะครับทีนี้ก็มีโซนแนวต้านนะครับแนวต้านตรงนี้เลย หนึ่งเก้าสองเจ็ด หนึ่งเก้าสองแปด นะครับนะทีนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างเมื่อชนแนวต้านนะครับนะอย่างแรกเราต้องมาดูกันก่อน นะครับมีการ break out trend line นะครับที่เป็นเส้นเฉียงตรงนี้เนี่ยนะครับเราเรียกว่าเส้นเทรนขาลงนะครับนะ นะฮะ หรือว่า downtrend เอง นะครับนะเป็นเส้นเทรนขาลงนะครับนะหรือว่า downtrend อ่ะทีนี้นะครับเมื่อเบรกขึ้นมาแล้วนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวกราฟเนี่ยมีการทดสอบหรือว่า test ต้านนั่นเองนะครับนะโซนนี้ เป็นโซนต้านนะครับนะทีนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับมี price action นะฮะมี price action sell นะครับ price action sell ตรงนี้นะครับ price action sell เนี่ยนะครับตรงนี้นะครับ เกิดขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ก็มีนะนะครับเกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งทีนี้ก็เกิดขึ้นอีกนะครับบริเวณนี้ นะครับ เป็นสัญญาณบวกว่าแรงซื้อน้อยกว่าแรงขายนะครับเกิด price action sell นะครับนะนะฮะทีนี้ในกรอบ time frame สามสิบ นาทีเราอาจจะเห็นเป็น price action นะครับแต่ถ้าซูมเข้ามาใกล้ๆในกรอบ สิบห้า นาที หรือว่ากรอบ ห้า นาทีเนี่ยเข้ามาในลักษณะของตัว double top pattern นะครับนะอ่าเพราะนั้น key ตอนนี้ test ต้านไม่ผ่านนะครับแล้วฟอร์มในลักษณะของตัว double top pattern เราก็ต้องดูว่าตัวกราฟเนี่ยจะสามารถเบรกหลุดนะครับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ได้ไหม ถ้าได้นะครับก็ถือว่าฟอร์มชัดเจนในเรื่องของ price pattern กลับตัวนะครับถ้าหลุด หนึ่งเก้าสองสี่ แนวต่อไปนะครับจะเป็นโซน หนึ่งเก้ ก้าหนึ่งเจ็ด นะเป็นแนว support zone นะครับนะ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดจุดห้าศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าหนึ่งแปด นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น trade setup ของเรานะครับนะ วางไว้เลย ถ้าหลุด หนึ่งเก้าสองสี่ follow sell ตาม แต่ในกรณีที่ถ้า break high นะครับ ยืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ขึ้นไปได้ ตรงนี้นะครับก็ต้องเปลี่ยนแผนนะครับนะ นี่คือราคา high ของเขานะครับ เหนือ high ขึ้นไปเล็กน้อย ถือว่าเบรกได้นะครับ ถ้าเบรกยืน หนึ่งเก้าสามศูนย์ ตรงนี้จะ follow buy ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไป take profit ที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด เพราะฉะนั้นให้เพื่อนๆทำความเข้าใจนะครับ ก็คือถ้ายืน หนึ่งเก้าสามศูนย์ เราจะ follow buy แล้วก็ไป ที พี หนึ่งเก้าสามแปด นะครับ ถ้ายังไม่ยืนนะครับ ตรงนี้ก็จะ follow sell ก่อนนะครับ แล้วก็มา take profit ที่โซน หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า นะครับนะ นี่ก็จะเป็นแผนในการเทรดนะครับสำหรับตัวกราฟราคาทองคำนะครับนะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เพื่อนๆต้องดูเลยก็คือถ้าเกิดว่านะครับคุณเทรดทองตอนนี้เนี่ยนะครับ แล้วกราฟทรงตัวนะครับ หรือว่าเขา ไม่สามารถเบรกขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ให้เน้น เน้น sell เป็นหลักนะครับนะ เห็นไหมครับ แผนเทรดนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ยืนนะ follow sell นะครับ แต่ถ้ายืน ก็ buy ตามนะครับนะ วันนี้วันศุกร์ก็อาจจะเน้นไปที่การเก็งกำไรนะครับ หรือว่า take profit สั้นๆตามกรอบก็พอนะครับ ดูว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพอใจกำไร สามร้อยถึงห้าร้อย จุด ตรงนี้ก็สามารถปิดกำไรได้ ตอนนี้บวกประมาณ สองร้อย จุดแล้ว นะครับ และรอดูว่าจะเบรกหลุด หนึ่งเก้าสองสี่ ไหม ถ้าหลุด follow ตามนะครับ แล้วก็ไป ที พี ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าหนึ่งหก ด้านล่างได้เลยนะครับ หลักๆทองคำวันนี้นะฮะ ไม่ได้มีปัจจัยข่าวอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวเลขสำคัญนะครับ ช่วงเย็นก็จะมีของยูโร แล้วก็ของแคนาดานะครับ ส่วนดอลลาร์ไม่มีอะไรนะครับ ก็โฟกัสเทรดตามกรอบได้เลย กรอบอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้ายืน หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที พี หนึ่งเก้าสามแปด ถ้าไม่ยืน ที พี หนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด ถ้าหลุด หนึ่งเก้าสองสี่ โอเคนะครับ ส่วนดอลลาร์กับพันธบัตรตอนนี้นะฮะ เบื้องต้นดอลลาร์ sideway นะครับนะ พันธบัตรก็ย่อตัวลงมาแล้วนะครับ แล้วก็เป็นปัจจัยบวกกับกราฟทองคำนะครับ แต่ว่าพันธบัตรเนี่ยต้องอย่าลืมนะว่ามีโอกาสลงมา test ก่อนยกขึ้นนะครับ ถ้า test แล้วไม่หลุด สี่จุดหนึ่งเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปรับฐานยกตัวขึ้นต่อนะครับ ส่วนดอลลาร์เนี่ยยังไม่ทดสอบแนวที่เขา breakout ก่อนหน้านะครับ ก็จะดูทีละกรอบ อย่างเช่นกรอบ สามสิบ นาทีตอนนี้นะฮะ ดอลลาร์เนี่ยก็ลง test demand นะครับ แล้วก็ไม่หลุดนะ ปิด price action buy นะครับ ก็ถ้าดอลลาร์ปรับฐานยกตัวขึ้นต่อ ตอนนี้จะเป็นปัจจัยกดดันให้ในฝั่งของทองคำเนี่ยปรับตัวลงได้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ลงมา หนึ่งเก้าสองห้า แล้วนะครับ โอกาสลงค่อนข้างสูงครับ ทองคำตอนนี้ test ต้านไม่ผ่านปิด price action sell นะครับนะ ก็หวด sell ลงมาได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นมุมมองการเทรดสำหรับในช่วงกลางวันนะครับ ส่วนช่วงเย็นก็จะมีคลิปอัปเดตนะครับ มุมมองการเทรดให้เพื่อนๆนะฮะในกลุ่มเทรดนะครับ อีกทีหนึ่งห้อง Signal Trade อีกทีหนึ่งนะครับ ยังไงฝากติดตามกันด้วย แล้วเจอกันเย็นนี้ สวัสดีครับ